สวัสดีค่ะ นานาสัตว์โลกอีกแล้วนะคะ วันนี้นานาสัตว์โลกจะพามาเยี่ยมชมยีราฟค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่และสูงที่สุดมีคอยาวมากๆเลย ยีราฟเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุด มีคอยาวมาก มีเขาทั้งในตัวผู้และตัวเมีย ไม่ผลัดเขานะคะ เขาเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป เขาที่มีขนปกคลุมอยู่ หนังมีขนสั้นสีน้ำตาล มีลายขาวแปลกตา ปากและลิ้นยาว ใช้ริมฝีปากและลิ้นม้วนจับใบไม้ได้ มีเต้านมสี่เต้าด้วยนะคะ เขามีเต้านมนะ ที่อาศัยของเขาก็พบในเฉพาะในทวีปแอฟริกาและทุ่งหญ้าสะวันนาค่ะ ทางตอนใต้และทะเลทรายซาฮาราตั้งแต่ไนจีเรียไปจนจดแม่น้ำ ออเรนนะคะ อาหารที่กินอยู่ก็คือยีราฟจะเล็มใบไม้จากกิ่งไม้ในระดับสูงของต้นไม้ โดยเฉพาะใบไม้ตระกูล อาเคเซียน ซึ่งใบไม้จะมีแคลเซียมและโปรตีนที่เหมาะ และอัตราการเจริญเติบโตของยีราฟ ในโดยในหนึ่งวันยีราฟจะกินใบไม้เฉลี่ย สามสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยเมื่อเทียบกับน้ำ อ่า เนื่องจาก ใบไม้เป็นอาหารที่มี คุณภาพและระบบทางเดินอาหารของยีราฟเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพ คือเป็นสัตว์กินอยู่ในกลุ่มที่มีการย้อนอาหารที่ย่อยและ บางส่วนออกมาเคี้ยวซ้ำนะคะ เรียกว่าเคี้ยวเอื้องนั่นเองนะคะ และกระเพาะอาหารแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเพื่อช่วยในการย่อยอาหารจ้า มักพบยีราฟอยู่ รวมกันเป็นฝูงซึ่งมีขนาดแตกต่างกันและตามสภาพภูมิอากาศ ประเทศและอากาศนะคะ ฝูงของยีราฟจะเป็นไปตามลักษณะ แต่ละตัวอยู่ห่างกันน้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตร และเดินทางในทิศทางเดียวกัน ฝูงจะเป็นแบบแยกเพศ เป็นฝูง เป็นฝูงเพศเมียและลูกๆ ฝูงของยีราฟหนุ่ม ส่วนยีราฟเพศผู้อายุมากจะอยู่ตัวเดียวหรืออยู่รวมกับฝูงเพศเมียขนาดสูง มีตั้งแต่ หนึ่ง ถึง จุดหกหก ตัว ศัตรูสำคัญของยีราฟก็คือเสือดาวและสิงโตนั่นเองอ่ะ สัตว์พวกนี้คอยจ้องจะทำร้ายยีราฟอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ ซึ่งยีราฟ <coughs> ป้องกันตัวโดยใช้หัวเหวี่ยงและใช้เท้าเตะไปข้างหลังนั่นเองนะคะ ยีราฟผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุราว สามปีครึ่ง ตั้งท้องนาน สี่ร้อยยี่สิบ วัน ถึง สี่ร้อยหกสิบแปด วัน ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ลูกหย่านมเมื่ออายุ สิบ เดือน เป็นสัตว์ทุกๆ สิบสี่ วัน แต่ละครั้งเป็นอยู่นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า พบกับนานาสัตว์โลกได้ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับนานาสัตว์โลกด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้า นานาสัตว์โลกจะหาอะไรมาให้ดูอีก คอยติดตามนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ